ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วในภารกิจท้ากับทายครับวันนี้เราต้อนรับน้องๆและกองเชียร์จากโรงเรียนดิสลีสมุทรปราการ ภารกิจที่หนึ่งพบกับเกมและไตเติ้ลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้เวลาไปสนุกกับโจทย์พัฒนาการสามร้อยหกสิบรอบด้านกับน้องๆโรงเรียนอนุบาลดารวีครับ
วันนี้น้องๆที่น่ารักทั้งหมดนี้จะมาทายคำใบ้กันจ้า น้องชมพูและเพ่ยเพ่ยจะเป็นคนใบ้สิ่งที่อยู่ในกล่อง โดยการวาดรูป เริ่มที่เพ่ยเพ่ย เป็นรูปอะไร น้องชมพูครับ มาใส่จุดเพิ่ม เอาละสิ
แก้วไอติมค่ะ
เหมือนแก้วไอติมยังไงอะคะ
ก็ตรงที่ที่มันเหมือนถ้วยไอติมแบบถือกินนะคะ ตอบถ้วยกาแฟค่ะ มันมีที่ทรงเหมือนที่จับ จรวด มันมีสามเหลี่ยมแล้วมีวงกลมอยู่ข้างล่าง ไฟฉาย มันมีที่จับ
และก็เป็นไฟฉายถูกต้องครับ น้องๆมีพัฒนาการรอบด้านแบบนี้ก็รับนม ยู เอช ที Enfagrow A plus ไปเลยนะครับ
ซูเปอร์สมาร์ทท้ากับทาย พี่ซุปขอท้าพวกเราด้วยเกมกล่องปริศนาครับ ไตเติ้ลวาดรูปเกมทายนะครับทายถูกเข้ารอบ เริ่มครับ คลำวัตถุปริศนานะครับสองมือได้นะครับสองมือได้นะครับ ทราบแล้วนะครับ เตรียมตัวนะครับ มีเวลาห้าวินาที เริ่มครับ โอ้โห พี่ซุปว่าใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงนะครับคิดว่าไตเติ้ลวาดอะไรครับ
หูฟังครับ
หูฟัง กองเชียร์ใช่ไหมครับ มั่นใจนะครับ
มั่นใจครับ
ทายอีกทีว่า
หูฟังครับ
หูฟังใช่หรือไม่ใช่คำตอบนะครับ คำตอบคือ หูฟังถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ได้ขึ้นยานอากาศไปปกป้องโลกครับ ภารกิจที่สองในช่วง Super Fun ครับขอเชิญพบกับเบสและพีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เกมสนุกสนุกของเราจะเป็นเกมอะไรไปที่โรงเรียนเซนต์เทเรซาครับ
ช่วง Super Fun วันนี้ไปกำจัดเจ้าแมงกินฟันกัน
วันนี้พวกเราชนะแน่เอ๊ะ ไม่แน่นะ
ในเกมนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาใช้แปรงสีฟันบนหัวกระโดดทิ่มลูกโป่งแมงกินฟันเพื่อให้ฟันขาวสะอาดหมดจดเราจะเล่นกันแบบสองในสามเกม
เราคนแรกเราเอง โอเคแล้วก็ เราสอง สองไหนไหนดีเฮ้ยไหนไม่ได้ไม่ได้ต้องตั้ง เจนในคนแรกงั้นนายเป็นคนแรกแล้วกันถ้าเราจะไปเอาลูกโป่งอันนั้นนะ
เอาละครับ ทีมมิลกี้สตรอเบอรี่สีชมพูครับและทีมครีมมี่บับเบิ้ลฟรุตสีฟ้า ดูเหมือนว่าสีฟ้าจะนำครับ แล้วก็ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ คู่ที่สองครับจะตีเสมอได้หรือไม่ สำหรับสีชมพูต้องไวหน่อย สูสีแล้วครับ เอาละสิ ใครจะได้คะแนนนี้ไปครับ โอ้โห ใครจะชนะครับ และสีฟ้าครับสองต่อศูนย์คะแนนชนะไป น้องๆก็รับของรางวัลจากโคโดโมะไปดูแลสุขภาพฟันกันทุกคนเลยจ้า
ซุปเปอร์ฟันท้ากับทาย ข้อนี้พี่ซุปขอท้าพวกเราได้เกมโดดโมงโป่งครับ เบสบอกทางพีโมงโป่งนะครับทำได้เข้ารอบ ถ้าพร้อมแล้วหมุนตัวครับ อ้าวหยุดครับ เริ่มเลยครับ
ขวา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 เดินมาเดินมาเดินสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าเร็ว
เดินเหมือนหุ่นยนต์เลยฮะ
สิบเก้า
เร่งหน่อยลูกเร่งหน่อยเดินครับลูกเดิน
ห้าเก้าก็ได้ห้าเก้าขวาหน่อย ซ้าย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 เดินมาเดินมาซ้ายซ้ายซ้ายอีกพอกระโดด
โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆครับได้ขึ้นยานอวกาศไปปกป้องโลกครับเก่งมากครับ ภารกิจที่สามพบกับบีและมะปรางครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าพวกเราอยากมีร่างกายที่แข็งแรงต้องตามไปดูเมนูอาหารจากพี่ฮีโร่ที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราครับ
เมนูวันนี้จะเป็นอะไร วันนี้มีเพื่อนมา เพื่อนทำอะไรอ่ะ เพื่อน เพื่อน เพื่อนจ๋า ไม่ตอบ ต้องถามพี่ฮีโร่บล็อกโคลี่ดีกว่าเนอะเนอะ <laughs> วันนี้ทำอะไรดีครับพี่
เมนูก็คือซุปมักกะโรนีเต้าหู้บรอกโคลีครับ
เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านี่เสกพี่ฮีโร่ของเราโดยการนำลูกโป่งใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ทำการโอมเพียงฮัท มาแล้วพี่ฮีโร่ของเรา มาเปิดตัวลูกศิษย์คนแรกของพี่มิ้วเลยดีกว่าน้องภูมิพร้อม โอ้โห ยังไม่โยนเลยอ่ะ เอาจริงแล้วพร้อม ลูกศิษย์คนต่อไปน้องจันค่ะ นี่คือเส้นมักกะโรนีน้องจันจะมาลวกเส้นมักกะโรนี ลูกศิษย์คนต่อไปน้องชัดครับเฮ้ยเอามาเปล่าเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงนี่ไงปุ๊บพอ ไปซ่อนเอาไว้นี่บรอกโคลีกับหมูสับ เราก็นำมารวมกัน ปุ๊บนี่อ๋อโห นำน้ำซุปมาราดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซุปมักกะโรนีเต้าหู้บรอกโคลีครับบรอกโคลีมีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกแข็งแรง
ซุปเปอร์ฮีโร่ท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายครับบรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์แล้วก็มีสารต้านมะเร็งครับคำถามถามว่าส่วนใดที่มีสารต้านมะเร็งมากที่สุดระหว่างหนึ่งต้นอ่อนสองใบ เคยกินบรอกโคลีไหมลูก
เคยค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
อร่อยเนาะคิดว่าส่วนไหนมีสารต้านมะเร็งมากกว่ากันครับ
น่าจะใบนะคะ
ทำไมถึงคิดว่าใบลูกมะปราง
เพราะว่ากินได้แบบง่ายสบายอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่าแล้วบีครับ
ต้นอ่อนค่ะเพราะว่าต้นอ่อนน่าจะมีสารต้านอนุมูลของมะเร็งเยอะกว่าค่ะ
อนุมูลอิสระใช่ไหม
ค่ะ
ให้คุยกันนะทีมเดียวกันปรึกษากันลูกลองปรึกษากัน
ต้นอ่อน อ่อนหรือใบต้นอ่อน
คำตอบคือ
ต้นอ่อนค่ะ
ต้นอ่อนใช่หรือไม่ ต้นอ่อนคำตอบนี้ ถูกต้องครับ เข้ารอบครับได้ขึ้นไปบนยานอวกาศปกป้องโลกครับ สามข้อเข้ารอบสามทีมครับ ภารกิจที่สี่ในช่วง Super Speed พบกับเชนและบิวครับ
สวัสดีครับ
ภารกิจความเร็วและไหวพริบวันนี้ไปกันที่โรงเรียนศึกษาบัณฑิตครับ
พบกับการแข่งขันความเร็วระหว่างน้องๆชั้นป สาม ครับป สามทับหนึ่งสีส้มและป สามทับสองสีเขียว เกมนี้ทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาจับเลโก้ชิม่าในกล่องแล้วไปหยิบป้ายให้ถูกต้องว่าคือเลโก้ชิม่าตัวไหน คู่แรกครับเจแปนพบกับเปตอง โอ้โหแหมเร็วเหลือเกินครับสำหรับสีเขียว แต่ว่าใครจะทายถูกครับ และ สีเขียวถูกต้องครับนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์คะแนน คู่ที่สองครับออร์แกนพบกับกัน ถ้าป สามทับสองสีเขียวได้คะแนนอีกแล้วก็ชนะเลยครับป สามทับสองสีเขียววิ่งไปหยิบก่อน เอาละครับใครจะเป็นฝ่ายที่ทายถูกกันแน่
Super Speed ท้ากับทาย ข้อนี้ใครจะทายถูกครับระหว่างออร์แกนแล้วก็กันเชนคิดว่าใครครับ
แกนครับเพราะออแกนจับช้างแมงมอสและไปหยิบได้ถูกต้อง
มั่นใจทายว่า
ออแกนครับ
ออร์แกนใช่หรือไม่ใช่ไปชมภาพเฉลยครับ
ใครจะได้คะแนนนี้ไป และป สามทับสองสีเขียวทายถูกครับชนะไปสองต่อศูนย์คะแนนมีทั้งไหวพริบและความเร็วแบบนี้ก็รับของรางวัลจากเลโก้ชิม่าไปเลยครับ
ไม่ถูกจ้าเป็นกองเชียร์นะครับไม่เป็นไรครับเป็นกองเชียร์ครับ ภารกิจสุดท้ายพบกับแตงแล้วก็มอสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับภารกิจในช่วงซุปเปอร์อาร์ตซุปเปอร์อาร์ตท้ากับทาย ข้อนี้พวกเราต้องทายว่าพี่เบเบ้จะใช้หมุดปักแฟ้มแผ่นซีดีแล้วก็กระดาษแข็งนี้มาประดิษฐ์เป็นอะไรนะครับระหว่างหนึ่งการ์ดบรรเลงเพลงหรือว่าสองลูกดิ่งแฟนซี การ์ดบรรเลงเพลงหรือว่าลูกดิ่งแฟนซี แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรลูก
การบรรเลงเพลงครับ
มันจะเป็นยังไงอะลูก
เอากระดาษมาเป็นฐานรอง
อ่า
แล้วก็เอาแผ่นซีดีมาวางแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวอ่านครับ
เดี๋ยวเราพี่ซุปลองหมุนดูเพลงจะดังไหมนะมอสเพลงดังๆหน่อยนะเอาพี่ซุปหมุนนะครับเพลงดังเอามา
โอ้ทะเลแสนงาม้
เอ ย
ฟ้าที่คำสดใส
เอ้ย
มองเห็นเรือใบ
ชัวร์เลย ชัวร์เลยทั้งสองคนมั่นใจว่าคำตอบคือ
การบรรเลงเพลงครับ
กลับบ้านเรียนเพลงครับ
การบรรเลงเพลงใช่หรือไม่ต้องไปถามพี่เบเบ้ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ ช่วง Super Art วันนี้นะคะ เจอกับพี่เบ้อีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้พี่เบ้จะประดิษฐ์อะไรมาชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ สาม อย่างของเราหมุดปักแฟ้มแผ่นซีดี กระดาษแข็งนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเอากระดาษแข็งนะคะ กับแผ่นซีดีมาติดเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัดส่วนที่เหลือออกไปนะคะ ให้กลายเป็นวงกลมเท่าแผ่นซีดีเลยค่ะทำออกมาสองแผ่นแบบนี้นะคะ ตอนที่ตัดกระดาษออกไปจะมีส่วนที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ ให้น้องๆ เอากระดาษส่วนที่เหลือนะคะ ตัดออกเป็นวงกลมเล็กๆ สองวงแบบนี้ค่ะนำสองชิ้นนะคะ ติดกาวก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เจาะรูตรงกลางนะคะ ทั้งสามชิ้นเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ วงกลมวงเล็กนี้นะคะ น้องๆ ก็จะใช้เชือกนะคะ ร้อยรอบๆวงกลมเลยค่ะ แล้วก็มัดกันเอาไว้ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะรวมร่างกันโดยการใช้หมุดปักแฟ้มเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันค่ะ เริ่มจากซีดีแผ่นแรกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นวงกลมวงเล็กที่มีเชือกอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ซีดีอีกแผ่นหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแยกส่วนปลายออกจากกันนะคะ เพื่อล็อกไม่ให้มันหลุดค่ะ เอ๊ะแต่พี่เบ้ว่ามันยังดูโล่งๆไปหน่อยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปตกแต่งกันก่อนดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พี่เบ้ใช้ปากกานะคะ วาดรูปบนแผ่นซีดีค่ะ ทั้งสองด้านเลย และนี่ก็คือลูกดิ่งแฟนซีค่ะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ พี่เบ้ขอมอบให้เป็นของขวัญสำหรับน้องๆที่เกิดเดือนนี้ แล้วก็เป็นสมาชิกของแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วด้วยค่ะ รอรับของได้เลย ยินดีด้วยนะคะ สัปดาห์หน้านะคะจะเป็นอะไรติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ถูกจ้า วันนี้ดิสลี ได้ไปปกป้องโลกสามทีมครับ รวมพลังปกป้องโลกนะครับถ้าทำได้สำเร็จวันนี้พี่ซุปมีหนังสือและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนของเรารวมมูลค่า สามหมื่น บาทครับเริ่มครับ เบาเกินไปครับเบาเกินไปลูก ดึงแรงหน่อยครับ อุกกาบาตมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ เล็งครับเล็งครับเบาไปครับ โอ้โหนิดเดียวครับเกือบถึงโลกแล้วครับเร่งมือหน่อยครับ เร่งมือหน่อยครับ โอ้โห มีอยู่หนึ่งถึงสองลูกใกล้เคียงมากนะครับชาวโลกจ๋าทาแป้งกันนะ มาเป็นสมาชิกแฟนเพจซูเปอร์จิ๋วกันดีกว่านะครับค้นหาคำว่าซูเปอร์จิ๋วใน Facebook คลิกไลค์หรือว่าถูกใจเท่านี้ก็ได้เป็นสมาชิกของเราแล้วมาเยี่ยมชมทักทายที่แฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วฝากอีกหนึ่งแฟนเพจครับเกี่ยวกับเรื่องราวความรู้รอบโลกที่แฟนเพจซูเปอร์จิ๋วแมกกาซีนครับ เชียร์ต่อกับซูเปอร์จิ๋วในวันอาทิตย์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ เย้